ดกจริงๆนะ นี่ถ้าใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปยิ่งดก
เนาะใช่ไหม
ใช่ฮะอันนี้
อ่ะ
อันนี้ที่จะโตขึ้นอีกเยอะเนาะ
ใช่จะโตอีกอันที่เก็บไป
มีกี่ต้นครับเนี่ยแถวเนี้ยครับ
ต้นนี้ของที่เจ้าที่เขาปลูกไว้ก็มีต้นนี้แหละ
อ๋อ เจ้าที่ก็ปลูกไว้ด้วยอ๋อ
ไว้ก็ปลูกไว้ปลูกได้ค่ะอยากปลูกแล้วก็ปลูก
อ๋อ
แต่ว่ากินก็แชร์
นี่นะ
เอาอะไรกินได้
โอ้โห
อ๋ออย่างนี้ก็กินหมด
ตะลิงปิงนะครับ สดใสซาบซ่าสีเขียว
ผู้หญิง
ทำลายไหลเลย
อยากได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมลูกเล็กๆก็กินได้แล้วเนี่ย
สอยได้ ได้มันจะต้องไม่เปรี้ยวมากมากนะ ถ้าลูกใหญ่แล้วมันเปรี้ยวจริง
อืม
ๆรอบนี้ใหญ่ อยากอยากเก็บไปไหมถ้าไม่มาก็มาไม่เก็บ
ครับ โอ้ ดกจริงๆเลยสุดตานู่นเลยโอ้ นี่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  อย่างนี้เขาเรียกเป็นอะไรนะ ผลไม้ ตะลิงปิง นี่ วงใกล้ๆแบบนี้เลย ช่วงบ่ายๆทำน้ำจิ้มสักนิดนึง แก้ง่วงจี๊ดจ๊าด ตะลิงปิง
ไม่ได้อะใบไม้ มองได้ไหมคะใบไม้กินไม่ได้หรือเปล่า
ดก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 จริงๆต้นตะลิงปิง
ใบไม้กินไม่ได้หรือเปล่า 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 ตาเห็นน้อง ไปอยู่กับป้าเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวนะ